โอเคก็สวัสดีครับ ในวันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าให้ HUD หรือพวกเป้าภายในเกมนะครับ มันแบบเปลี่ยนสีเป็น rainbow เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ตามการใช้งาน โดยที่ในการเปลี่ยนนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ ให้เราเนี่ยกดคลิกขวานะครับที่เกมเคาน์เตอร์สองตรงนี้ Property แล้วก็ไปในส่วนของ Install File กดที่ Browse ครับ จะมาหน้านี้ ให้เข้าไปที่เกม ซี เอส จี โอ แล้วก็ CFG ครับ จะเข้าสู่หน้านี้ ให้ทำการ Copy ไฟล์ครับ หนึ่ง ไฟล์ อย่างเช่นไฟล์นี้ คลิกขวาครับ Copy แล้วก็แปะที่เดิม จะขึ้นเป็นไฟล์นี้ครับที่ Copy มา ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่ออะไรก็ได้ที่ต้องการ ผมก็ตั้งเป็นในส่วนของ Rainbow โอเค หลังจากนั้นก็ทำการคลิกขวาครับ กด Show More Option แล้วก็เลือกในส่วนของ Open with แล้วก็เปิดเป็น Notepad ครับ จะขึ้นหน้านี้มา ทำการกดสักที่หนึ่งครับ แล้วก็กด Ctrl A กดลบข้อความ Backspace แล้วก็นำข้อความที่ผมนะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปมาใส่ จะเป็นข้อความนี้ Copy มาครับ แล้วก็แปะ กด Save แล้วก็ทำการเข้าเกมครับ โอเค พอเข้ามาแล้วก็ทำการเปิดคอนโซลครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า exec เว้นวรรค ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ตั้งไว้ครับ ผมก็เป็น Rainbow กด Enter จะเป็นการตั้งค่านะครับ ทำงานคำสั่งตามที่เราตั้งไว้นะครับในไฟล์นี้ โอเค ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้ครับ ลองเข้าห้องดู ให้สังเกตตรงบริเวณเลือด จะมีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เรากดปุ่ม โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใครที่ต้องการปิดฟังก์ชันในการเปลี่ยนสีก็ให้ทำการรีเกมครับ และตอนเปิดเกมก็ไม่ต้องใส่คำสั่ง จะเป็นการกลับมาปกติครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ